สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้มาพบพ้อกับผมบ่าวนุคือเก่าเหมือนเดิมครับทางช่องเกษตรเงินล้านเนาะครับเนาะ วันนี้ก็สิพาพี่พาน้องเข้ามาชมฟาร์มเห็ดหอมนะครับอยู่ประเทศเกาหลีนะครับ มาแชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์อยู่ประเทศเกาหลี ในการทำเกษตรนะครับ เพื่อเป็น ความรู้นะครับ เพื่อเป็นความรู้ให้พี่น้องเฮานำไปต่อยอดเฮ็ดในบ้านเฮาพุ่นล่ะ จังใดมื้อนี้ผมก็สิพาพี่พาน้องเข้าชมฟาร์มเลยนะครับผม สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม พี่วันนี้ขออนุญาตหน่อยนะครับ
ครับเชิญเลยครับเชิญ
ขออนุญาตถาม การทำฟาร์มเห็ดหอมที่เกาหลีนะครับ ก็ขอความรู้หน่อยเพื่อเป็นความรู้ให้พี่น้องเราทางประเทศไทยเราได้ดูว่าการทำเห็ดหอมที่ประเทศเกาหลีเนี่ยมันมันเป็นยังไงนะครับ อ่าอันนี้เขาเรียกเห็ดหอมพี่เนาะ
ครับผม
เห็ดหอม เอ่อก้อนก้อนเห็ดหอมเนี่ยที่ที่ที่เราพร้อมจะออกดอกเนี่ย มันใช้เวลากี่วันพี่
อ่า
ตั้งแต่ผลิต
ตั้งแต่ทำก้อน
อ่า
จะบ่มไว้สี่ถึงห้าเดือนครับ
สี่ถึงห้าเดือนเลยเหรอ
ครับสี่ถึงห้าเดือนจนก้อนเป็นสีน้ำตาลเข้ม
ครับ
ถึงจะทำการเปิด
สี่ถึงห้าเดือนถึงเปิดดอกได้
ครับ
อ
ต้อืงก้อนต้องสีน้ำตาลเข้ม
ม ครับ
ถึงจะเปิดดอกได้
ครับผม
อ่า อันนี้จะเป็นเห็ดพันธุ์หน้าหนาว
เห็ดพันหนาว เห็ดหน้าหนาว
ครับ ใช้เชื้อพันธุ์หน้าหนาว
คือ อ๋อ มัน มันมี
จะมีเชื้อพันธุ์หน้าร้อนกับเชื้อพันธุ์หน้าหนาวครับ
อ๋อ พันหน้าร้อนกับพันหน้าหนาว แล้วแล้ว ในในในระหว่างที่รอเนี่ย รอออกดอกสี่ถึงห้าเดือน เราต้องทำอะไรไหม
อ่า ไม่ไม่ ไม่มีทำอะไรนะครับก็คือจะวนระหว่างหน้าหนาวกับหน้าร้อน
อืม
ก็จะมีเห็ดตลอด หน้าร้อนเราก็มีเห็ดหน้าหนาวเราก็มีเห็ด
ไม่ หมายถึงว่าในระหว่างที่เราบ่มก้อนเนี่ยนะ เราต้องทำอะไรไหมกับก้อนเนี่ย
ไม่ต้องครับไม่ต้องเพียงแต่อุณหภูมิจะต้องอยู่ที่ยี่สิบถึงยี่สิบสององศา
ไม่ต้องคือ อืม ในช่วงระยะบ่ม
จะต่ำกว่านั้นไม่ได้หรือจะสูงกว่านั้นไม่ได้
ครับ ครับ อืม หลังจากเริ่มออกดอกแล้ว นี่นี่คือเริ่มออกดอกใช่ไหม
ครับเริ่มออกดอก
อ่า หลังจากเริ่มออกดอกเนี่ย เราต้องทำไงต่อ ต้องแบบว่า กี่วันเก็บได้ กี่วันเก็บได้
อ่าถ้าเป็นหน้าหนาวก็จะนานหน่อยครับจะประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กว่าๆเพราะมันจะโตช้าแต่ถ้าหน้าร้อนนี่ก็
อืม อาทิตย์
สี่ห้าวันก็เริ่มเก็บแล้วครับหน้าหนาวหน้าร้อนจะโตเร็วมาก
แล้ว แล้วอย่างเงี้ย ถ้ามันออกมา อ่ะ ไหนดู ก้อน ก้อนจะออกเยอะๆหน่อย อ่ะ สมมติสมมติเนี่ย
นี่ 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 อันนี้
อ่ะ
อันนี้ออกมาเราก็จะแต่งดอกแค่นี้ดอกไม่สวยเด็ดทิ้ง
อ๋อ นี่คือเก็บทิ้ง
นี่แต่ก้อนหนึ่งเราจะเหลือไว้แค่ห้าดอก
เดี๋ยว
แต่ถ้ามันใหญ่แล้วเราเหลือไว้หกดอกไม่เป็นไร
อืม
อันนี้คือ พนักงานไม่พอครับแต่งดอกเลยยังไม่สวยแต่งดอกยังไม่เสร็จ
อันนี้อันนี้คือ
แต่งดอกยังไม่เสร็จยังไม่สวยครับ
ยังไม่เสร็จโอ้โหอย่างอย่างสวยเลยเนี่ย
อันนี้ยังไม่สวยครับเนี่ยถ้าเรา ถ้าอย่างเงี้ยครับเนี่ยเด็ดออกปุ๊บ จะเหลือหกไม่เป็นไรมันเพราะมันใหญ่แล้ว
เหลือไว้กี่ดอกนะ
หกห้าถึงหกดอกครับ
ห้าถึงหกดอก
แต่ถ้ามันถ้ามันเล็กๆอยู่เราเหลือไว้แค่ห้าพอแต่ถ้ามันใหญ่แล้วเรา
แล้ว ครับ
จะเอาไว้หกดอกก็ไม่เป็นไร
ครับ แล้ว
อันนี้อันนี้ยังถือว่าออกน้อยครับอันนี้จะได้น่าจะได้แค่ประมาณสักตันกว่า
อืม แล้วก็ไอ้ที่เก็บออกอ่ะเอาเอาไปไหนทีเนี้ยไอ้ตัวเล็กน่ะ
ทิ้งครับส่วนมาก
ส่วนมากทิ้ง
ครับ
โอ้
อย่างนี้เกาหลีเขาไม่ค่อยกินกัน
ไม่กิน
ครับ
ไม่มีวิธีอื่นนะ ที่ที่สามารถเอาไปแปรรูปอ่า
ก็มีบางคนเขาก็เอาไปกิน
นอก
แต่ส่วนมากก็ไม่ได้ใช้กัน
ไม่ได้ใช้ก็คือทิ้ง อืมน่าเสียดายเนาะถ้าเป็นบ้านเรานี่ผมว่าขายได้เนาะ
ได้ได้ครับได้
เออบ้านเราน่าจะเป็นแบบ
บ้านเราดอกเล็กก็กินอยู่
อ่าเขาเรียกว่าคัดไซส์นะเป็นอีกเกรดหนึ่งเนาะ
ครับ
อืม
แต่ ที่นี่ใช้แอร์นะครับแอร์
ครับผม
หน้าร้อนเราจะใช้แอร์แต่หน้าหนาวไม่ใช้
ก็คือเป็นอุณหอ่าเขาเรียกว่าอะไร อี แวป อ่าควบคุมอุณหภูมิ
หน้าร้อนใช้หน้าร้อนใช้ควบคุมอุณหภูมิบังคับให้เห็ดออก
ครับ อืมควบคุมคือในในอุณหภูมิที่เราต้องการ
ใช่
ในอ่าเขาเรียก
ระหว่างที่ ให้น้ำเราจะต้องเปิดแอร์ไว้ที่ สิบองศาสิบเอ็ดองศา
อืม แล้ว พี่มีเทคนิคอะไรไหมที่ทำให้เห็ดออกเยอะๆ ทำยังไงเทคนิค
ก็ ก่อนที่จะ ทำเห็ด ให้ออกเราจะใช้ค้อนยางทุบทีหนึ่ง
ทุบ
อ่าสมมตินี่เป็นค้อนยางนะครับ
อ่าสมมติสมมติครับ
อ่าทุบประมาณปานกลางประมาณนี้
ทุบตอนนี้ใช่ไหมตอนที่
ตอนตอนที่ยังไม่ตอนที่ยังไม่ออก
ก่อนจะ
ก่อนจะก่อนจะทำ
ครับ ครับผม
ทุบทีหนึ่ง
อือฮึ
ครับ แล้วก็จะให้น้ำไว้ทั้งคืนวันรุ่งขึ้นเราจะต้องมาทำการกลับเห็ด
กลับด้าน
กลับด้าน
ทุบเพื่อกระตุ้น
ทุบเพื่อกระตุ้นเห็ดเห็ดจะออกเยอะ
กระตุ้น อ่านี่นี่คือเทคนิคนะครับพี่น้องครับ การกระตุ้น กระตุ้นเส้นใยกระตุ้นเห็ดให้ออกดีทีนี้คือเทคนิคนะ
ใช่ ครับ
ที่ที่อาจจะไม่รู้กันนะครับผมอืม แล้วทีนี้อืม
นี่ยกตัวอย่างอย่างนี้เราเหลือไว้แค่ห้าพอครับ
นะฮะ
อย่างนี้เราเหลือไว้แค่ห้าพอ
อ่า
จริงๆแล้วตรงนี้ต้องเด็ดออก แต่ว่าเรายังทำไม่เสร็จ
ครับ
ครับ
แล้ว ผมผมเห็นอีกที่หนึ่งผมผมไปถ่ายทำคลิปอีกที่หนึ่งเขาเป็นก้อนแบบนอนเนี่ย อันนั้นคือเขาเรียกว่ายังไงอันนี้แบบตั้งบ้านบ้านเราน่าจะแบบนี้แหละบ้านเรา
มันคนละแบบครับอย่างนั้นผมอย่างนั้นผมครับ
คนละแบบเนาะเทคนิคใครเทคนิคมันเนาะ
ครับ
อันนี้ก้อนกี่กิโลครับ
อันนี้ก้อนหนึ่งหนึ่งจุดเจ็ดกิโลตอนทำก้อนนะครับ
หนึ่งจุดเจ็ดกิโลอ๋อครับ อืม
เนี่ยถ้าเราหมุนเห็ดไม่ทันทำไม่ทันดอกมันก็จะเป็นอย่างนี้ไม่สวย
ครับ
อันนี้คือเราทำไม่ทันครับ
ครับผม
เพราะเราทำก้อนด้วยทำเห็ดด้วย
แล้วรอบรอบมันเนี่ยพี่สมมติว่าเราอ่ะชุดชุดนี้ออกมาชุดนี้เราแต่งอะไรเรียบร้อยแหละเราเก็บเนี่ยแล้วอีกรอบหนึ่งรอบต่อไปรอบต่อไป
รอบต่อไปพอเก็บเสร็จแล้วหลังจากเก็บเสร็จแล้ว
ออกตอนไหนกี่วันออก กี่วันออก
จะต้องพักก้อนไว้เจ็ดวันถึงสิบวัน
อ่าเจ็ดถึงสิบ
เจ็ดวันถึงสิบวัน
ก็คือให้น้ำหรือไม่ไม่ให้
อ่าจะพ่นใช้จะจะพ่นสายยางจะอยู่ตรงนั้นครับจะใช้พ่นเอา
ครับ แบบแบบเปียกๆเลยแล้วเป็นละออง
เป็นละอองเป็นละอองพ่นเอาให้ทั่ว
อ่าละออง ครับ
ถ้าเป็นหน้าหนาวรอบเดียวถ้าเป็นหน้าร้อนสองรอบครับเช้ากับเย็น
อือฮึ อ่านี่คือช่วงในช่วงอ่ารอรอบ
ช่วงพักก้อน
อ่า ช่วงพักรอบ
ครับเจ็ดถึงสิบวันเราเราถึงจะทำใหม่ได้อีกรอบหนึ่ง
ครับผม อืม มันก็จะออกมาอีก แล้วก็จะเก็บวนอยู่อย่างเงี้ย
ครับ ครับหนึ่งรุ่นจะอยู่ได้ประมาณสักเจ็ดถึงแปดเดือนจะได้เห็ดประมาณห้าถึงแปดรอบ
อืม ก็คือหนึ่งก้อนก้อนหนึ่งก้อนเนี่ย เราทำมาอายุมันได้เจ็ดถึงแปดเดือน
ใช่
หนึ่งก้อนได้เห็ดกี่กิโลต่อหนึ่งก้อนในรอบเจ็ดถึงแปดเดือนเนี่ย
ตอนหนึ่งก้อนแล้วแต่ครับบางทีก็น่าจะขั้นต่ำครึ่งกิโล
ขั้นต่ำเนาะครึ่งกิโล ครึ่งกิโล ขั้นต่ำครึ่งกิโลก็สมมติว่าครึ่งกิโลแล้วอะถ้าเขาทำเป็นหมื่นอยู่แล้วเนาะแล้วเป็นแสน
ครับ แสนอย่างอย่างเฮานี่สองหมื่นก้อนสองหมื่นก้อนก็จะได้รอบหนึ่งก็จะได้ประมาณสักอ่า
เฮานี่ สองหมื่นหมื่นสอง
ประมาณพันกว่าโล
หมื่น พันโลไหม
พันกว่าครับพันกว่า
พันกว่า
พันกว่าถึงสองพันอย่างเฮาหนึ่งนั้นได้ไปแล้วสองพันกว่าโลเพราะมันออกเยอะ
ครับ อืม อันนี้คือออกไปแล้วเก็บไปแล้ว
ครับสองพันกว่าโล
อันนี้เพิ่ง อันนี้เพิ่งเริ่มออกเนาะ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ อันนี้ยัง อ๋อ โทษที
อันนี้ยังแต่งดอกไม่เสร็จครับเนี่ย
อ๋ออย่างสวยเลยครับเนี่ย
ยังทำไม่เสร็จ อันนี้คือจะเอาไม่ทันแล้วครับเนี่ย
ครับ
คือเราทำไม่ทันครับเนี่ย
ถ้าสมอ่ะสมมติว่าถ้าไม่ทันแล้ว แล้วยังไงพี่ แล้วทำไงต่อ
ก็ถ้าทำไม่ทันแล้วก็เก็บขายแบบจะราคาถูกหน่อย
อืม ก็อีกไซส์หนึ่ง
ครับจะจะโลละห้าพันแปดพันวอน
อีกเกรดหนึ่งไหม ครับ
ครับแต่ถ้ามันสวยๆก็โลนึงก็หมื่นหมื่นกว่า
อืม
อันนี้คือยังทำไม่เสร็จนะครับเนี่ย
ครับ โอ้โห ไป พี่เดินไปดู ไปได้ไหมตรงเนี้ย
ได้ได้ครับ
แล้วไปไง อ๋อ
ตรงเข้ามาเลย
อ๋อ อันนี้เลื่อนได้
ผ่านข้างล่างมาเลย
โอ้โห ครับพี่น้องครับดูดู พี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนเนี่ย วันนี้ขออนุญาตพูดไทยนะ เพราะว่าพี่เขาเป็นคนกรุงเทพนะครับ <laughs> ปกติปกติผมจะพูดอีสานเนาะ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวถ้าพูดอีสานเดี๋ยวเดี๋ยวจะหลงส้นกันนะ เดี๋ยวหลง <laughs> เดี๋ยวผมจะหลงเศร้า <laughs> โอ้โห พี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนเนี่ย
นี่ครับทางเทิงนี่ก็มีนะครับทางเทิง
หนึ่ง ถึงถึงโอ้คนคนกรุงเทพยังไงถึงถึงโอ้ยอ่อนซ้อนเนี่ยคนกรุงเทพยังไงพูดถึงถึงอ๋อเขามีเขา
เดี๋ยวไปทางโน้นครับจะเอาดอกใหญ่ให้ดู
หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะเขามีอยู่ห้าชั้นนะครับ
ขยับไปทางโน้นครับ
ในในโรงนี้สองหมื่นก้อน
สองหมื่นก้อนครับ
โอ้โห ดูดิพี่ดูดูเขาทำอย่างดีเลยคือเป็นชั้นห้าชั้นแล้วมีบันไดเลื่อนเพื่อแบบ อันนี้คือเลื่อน
เนี่ยยกตัวอย่างอย่างเงี้ยเอาไม่ทันครับเนี่ยอย่างเงี้ยคือเราแต่งดอกไม่ทัน
อ๋อ อันนี้คือก้อนใหญ่ไปแล้ว เอ้ยไม่ใช่ดอกใหญ่ไปแล้ว
ดอกใหญ่ครับเนี่ย
ไม่ทันแล้วก็เป็นอีกเกรดหนึ่งก็สวยอยู่นี่ครับ
นี่
ก็สวยอยู่นี่
อย่างนี้ก็ยังถือว่าไม่สวยเพราะมันชนกับไอ้นี่ครับ
อ๋อ
นี่ยังธรรมดา
อืม
แต่ถ้าถ้าใหญ่สุดน้ำหนักจะ ก็จะเกือบขีดนะครับ
ครับ อันนี้ผมขออนุญาตไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่ามันขึ้นไม่ได้ แต่ว่าเดี๋ยวสัมภาษณ์พี่เขาเสร็จเดี๋ยวก็เดี๋ยวขึ้นให้ดู เดี๋ยวกลัวตกขึ้นสองคน แล้วการตลาดที่นี่เป็นไงบ้างพี่ เขา
เขามีที่
ไปส่งหรือว่าแม่ค้ามารับ
เขามารับครับมารับ
มารับถึงที่เลย
ครับ
โอ้โหเนาะไปพี่เดินไปเรื่อยๆข้างหลัง
มารับถึงที่
แม่ค้ามารับถึงที่โอ้ดีเนาะ แล้วพี่ถ้าอายุก้อนเนี่ย อายุเห็ดเนี่ย เราเราหมดสภาพว่าแปดเดือนแล้วซัวครบแปดเดือนแล้ว
ครับ
เราจะทำยังไงกับก้อนเนี่ยก้อนเอาไปไหนต่อ
เอาไปปั่นทิ้งครับปั่นทิ้งก็เอาไปเป็นปุ๋ย
เป็นปุ๋ยคืออ๋อเขามีมีคนมารับอีก
ใส่พวกอ่า ครับ ใส่พวกทำไร่นะครับแต่ใส่นาข้าวไม่ได้
อือฮึ อ่า พวกทำสวน
ทำสวน
ฟาร์มสวนเขาก็จะมามาซื้อไป
ก็เขาจะมาเอาไปเราไม่ได้คิดตังค์ครับฟรีๆ
อ่าให้ฟรีไปเลยคือพูดง่ายคือเอาไปจากฟาร์มเรา
ครับ เอารถมารับเอา
อ่า เอาเราก็ไม่เกะกะเราอีกนะ
ครับ
อ๋อก็ดีเนาะระบบการจัดการเขาอืม ที่ฟาร์มนี่ก็ถือว่าทำครบวงจรนะพี่เนาะ
ครับ
ตั้งแต่ผลิตก้อนเองใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ผลิตก้อนเอง ขายก้อนด้วยไหม
ขายด้วยครับปีหนึ่งเรา
โอ้โห นี่ฮะดอกเริ่มเลยครับ อันนี้คือในยังไง คือไม่ทัน
อย่างนี้ต้องเก็บแล้วครับ
เออ ต้องเก็บแล้ว
ทันละเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ายๆจะมีน้องมาเก็บ
ครับ อ๋อ ก็คือเก็บนี่คือต้องเก็บทุกวันใช่ไหม
ทำก้อนเสร็จก่อนจะมีมาเก็บคนหนึ่งมันเก็บไม่ทัน
อ่า เก็บทุกวัน
ครับจริงๆแล้วต้องมีเก็บถึงสองคนสามคน
อืม นี่ไงครับพี่น้อง เก็บเห็ดทุก นี่การทำฟาร์มเห็ดนี่ก็จะดีอย่างนึงครับ คือเราจะเก็บเห็ดทุกวัน เช้าเย็นไหมพี่ คือเก็บรอบเดียววันหนึ่ง
อ่า ถ้าเป็นหน้าร้อนจะเช้าเย็น
เช้าเย็นเนาะ
หน้าหนาวส่วนมากก็จะรอบเดียวจบ
เพราะว่าหน้าร้อนนี่มันทำไม เพราะว่าอะไร
หน้าร้อนมันโตเร็วครับ
อ่า อันนี้
ถ้าเราเก็บไม่ทันเห็ดบานจะเสียราคาเลย
อืมอืมฮึอืม ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าเราเก็บทันดอกสวยราคาดีครับ
ครับ อืม นี่ฮะ การทำฟาร์มเห็ดก็ดีอย่างหนึ่งคือ เราเก็บเห็ดเช้าเย็นเงี้ย แล้วทีนี้เราก็ได้เงินทุกวันพูดง่ายๆเนาะ ถ้าเป็นบ้านเราก็ ก็โอเคนะ อ่า แล้วที่นี่ก็ทำครบวงจรเลยนะครับ ตั้งแต่ทำก้อนเอง ขายก้อนเชื้อ แล้วขายดอกเห็ดสดนะพี่นะ
ใช่ครับใช่
แล้วก็ยังยังมีให้ศึกษาดูงานด้วย ใช่ไหม
มีจะมีนักศึกษาเกาหลีมาฝึกงาน
อ่า ครับ
กับคนทั่วไปที่สนใจทำเฒ่าแก่ก็จะสอนจะอบรม
ครับผม อืม
ครับ อบรมแล้วเขาจะกลับไปทำ
ก็ถือว่าตุ๊กแก่ใจดีมากเนาะ
อย่างผมมาอยู่นี่สองปีเนี่ยได้ลูกค้าเถ้าแก่ได้ลูกค้าใหม่สามสามคน
ครับ สามคนนี่ยอดเป็นยังไง
ฮะ สามเจ้านี่ก็แสนกว่าก้อนแสนกว่าก้อนก็ต้องทำประมาณเดือนหนึ่ง
แสนกว่าก้อนนี่ทำเดือนหนึ่ง
ครับ
ต่อ อ่ะแล้ว
เดือนหนึ่งเราจะทำได้แค่แสนสอง
อือฮึแล้วคือในรอบอีกเจ็ดเดือนหกเดือนเขาก็จะมาสั่งอีกใช่ไหม คือว่าปี
ก็วนไปเรื่อยครับวนไปเรื่อย
อ่าอ่าก็คือหมดก็สั่งใหม่ อ่า ก็วนไปอย่างเงี้ย
ปีหนึ่งเราทำก้อนหกเดือน
อือหือถ้างั้นก็แสดงว่าถ้าก้อนเราคุณภาพเนี่ยคือลูกค้ามาใหม่ อ่าเขาเรียกว่าเจ้าเจ้าเจ้าเดิมก็จะกลับมาเหมือนเดิมเนาะ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
จะเป็นเจ้าเดิมตลอดครับ
ครับผม
จะมีเจ้าใหม่พวกที่สนใจทำ
อืมครับ
สนใจทำมาศึกษาแล้วเขากลับไปทำเราก็ขายก้อนให้เขา
อืมครับผม
เถ้าแก่เก่งครับก็จะเป็นอาจารย์สอนที่มหาลัยด้วย
อ๋อเถ้าแก่เป็นเป็นเอ่ออาจารย์สอนที่มหาลัยด้วยอ๋อครับ
มีเด็กนักศึกษาฝึกงานมา
ครับผม ในภาคเกษตรเนาะเข้ามาดู
ครับครับ มาทำเลยครับจะมาอยู่ด้วยอย่างรุ่นล่าสุดมาอยู่ได้แปดเดือนสองคน
อ๋อ คือมาอยู่เป็น
จบไปแล้วครับ
เป็นลูกจ้างในนี้อ่าพูดง่ายคือมาฝึกงาน
มาฝึกงานครับ
ได้เงินด้วย
ได้เบี้ยเลี้ยงด้วย
อ่าเหมือนบ้านเราเนาะฝึกงานก็ได้เบี้ยเลี้ยง
พักฟรีกินฟรีอยู่ฟรีทำงาน
นั่นไงเห็นไหมเห็นไหม
ได้เงินด้วย
เวลาผมพูดไทยแล้วเนี่ยไงมันจะลงเศร้าไง
ครับ
เออนั่นแหละต้องต้องวันนี้ต้องบอกเอ่อท่านผู้ชมทางบ้านนะบอกพี่บอกน้องเราด้วยว่า
ดูจะมีระบบระบายระบายอากาศด้วยครับลม
เออ
พัดลม
ครับ
จะตั้งเป็นเวลาเปิดปิด
อ๋อก็คือเขาจะระบายอากาศเป็นเวลาใช่ไหมที่เราตั้งไว้เนาะ
ครับ จะต้องมีที่ระบายอากาศทางเทิงสองจุดครับแล้วจะมีทางล่างอีกสองจุด
อืม ไหน ครับทางถึงนะ <laughs> คนไทยแต่ว่าทางถึงนะทางล่างเห็นไหมพี่น้องเห็ด
ได้เมียหนองคายนะครับ
อ๋อพี่เขาได้เมียหนองคายเนาะก็เลยอีสานได้บ้างนิดนึงเห็ดเป็นเป็นเห็ดที่ช่วงกำลังออกดอกนะครับพี่น้องครับก็ถือว่าเถ้าแก่เขาใจดีมากนะเนี่ยคือให้ให้นักศึกษาให้ให้คนเข้ามาดูงานมาไอ้นี้ด้วยมาเรียนด้วยนะครับแล้วก็ยังไงนะสำหรับเห็ดวันนี้มาดูฟาร์มแบบนี้ก็ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับพี่หลังที่ให้โอกาสผมได้มาทำถ่ายทำคลิปถ่ายทำคลิปแล้วก็ให้เป็นให้ความรู้อ่าพี่น้องเราทางบ้านเราเพราะว่าผมจะนำคลิปเนี้ยลง YouTube
จะมีเฮาที่กำลังกลับเห็ดอีกไหมครับเดี๋ยวจะแป๊บจะพาไปดู
ฮะ อ่าอ่าเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงก็ต้องขอบคุณพี่หลังด้วยแล้วก็ขอบคุณเถ้าแก่นะครับเถ้าแก่ใจดีให้อ่ายินดีให้เขาเรียกว่าอะไรให้ให้โอกาสเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มแล้วก็ถ่ายทำคลิปในวันนี้นะครับผมอ่ายังไงเดี๋ยวจะไปดูอีกเฮาหนึ่งใช่ไหมที่เป็นดอกใหญ่ใช่ไหม
จะถ่ายก่อนไหม
อ่ะอ่าเดี๋ยวผมจะถ่ายวนให้ให้พี่น้องเราดูนะครับเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยเห็ดเห็ดหอมนะครับเห็ดหอมอยู่ประเทศเกาหลีนะครับก็จะเป็นแบบนี้แหละผมก็พาพี่พี่น้องเขามาชมฟาร์มเพิ่นนะครับได้ขออนุญาตเพิ่นนั่นแหละเถ้าแก่เพิ่นก็ใจดีใจดีนะครับมื้อนี้ก็ขออนุญาตเว้าไทยนะครับเด้อพี่น้องเพราะว่าอ้ายเพิ่นเป็นคนกรุงเทพครับมาเฮ็ดงานอยู่นี่ได้สองปีแล้วล่ะนะครับอยู่ฟาร์มเห็ดเลยคันสิเว้าลาวกับเพิ่นเพิ่นเว้าไทยเดี๋ยวมันสิหลงสาวนะครับมันสิสัมผัสกันบ่รู้เรื่องนะ <laughs> ผมก็เลยขออนุญาตนะครับโอ้อ่อนซ้อนเด้เห็ดเพิ่นนี่ โอ้เพีย เพิ่นเฮ็ดอยู่ทั้งหมดนะครับเป็นชั้นนะครับเป็นห้าชั้นทั้งหมดนะครับแล้วก็ใช้บันไดเลื่อนนะครับบันไดเลื่อนเก็บนะครับเดี๋ยวผมสิขึ้นชั้นเทิงให้เบิ่งเด้อจักหน่อยนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจนะครับก็ลองเข้ามาเบิ่งนะครับแล้วก็เอาไปนำนำไปประยุกต์ใช้อยู่บ้านเฮาเบิ่งครับ นำนำไปประยุกต์ใช้เบิ่งนะครับว่า มันสิเป็นจั่งใดแล้วก็ลองศึกษาเบิ่งนะครับใน Google หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ โอ้เพียครับออกดอกเต็มเลยครับพี่น้อง ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมเบิ่งนะครับ ก็สามารถเป็นอาชีพเสริมได้และก็อาชีพหลักได้นะครับ เห็ดหอม โอ้เพีย ช่วงนี้เป็นโรงนี่ก็เพิ่งออกนะครับเป็นโรงที่กำลังออกนะครับ เพียตอนนอเต็เนี่ย อันขึ้นมาจั่งซี้นะครับเพิ่งขึ้นใหม่นี่เพิ่นก็บ่ทันได้เฮ็ดแล้วนะครับ เพิ่นเพิ่นบ่ทันได้แต่งนะครับเพิ่นบ่ทันได้แต่งดอกมันก็สิจุ่มกันอยู่ เพิ่นสิเก็บไว้ให้เก็บไว้ในก้อนนี่ประมาณห้าหกดอกนะครับห้าหกดอกที่เพิ่น ให้ความรู้เมื่อกี้นะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งออกนะครับก็บ่ทันได้หลายนะครับ แต่ว่าก็เห็นแล้วก็โอ้อ่อนซ้อนพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะกันว่าบ่ทันหลายก็ได้ตุปุติปิอยู่ ในในในส่วนของโรงเรือนนะครับเป็นการควบคุมอุณหภูมินะครับควบคุมอุณหภูมินะครับเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องขึ้นเบิ่งชั้นเทิงเด้อบัดเด้อเพีย ขึ้นบันไดเพีย นะครับนี่นี่อยู่ชั้นบนนะครับชั้นที่ห้านะครับ ก็สิมีทั้งหมดอยู่สามแถว สามแถวใหญ่แล้วก็แถวตั้งข้างอีกแถวหนึ่งนะครับ แถวตั้งข้างอีกแถวหนึ่ง มีอยู่สามแถวแล้วก็เป็นห้าชั้นนะครับ จำนวนบรรจุในนี่ก็สองหมื่นก้อนนะครับสองหมื่นก้อน อันที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือพัดลมนะครับจะทำงานเป็นเวลานะครับเพิ่นได้ตั้งเซตเวลาไว้นะครับเพื่อดูดอากาศออกนะครับถ่ายเทอากาศนะครับ อ่าครับนี่นี่คือดอกใหญ่ๆนี่คือเพิ่นเก็บบ่ทันนะครับเพราะว่าคนงานอยู่นี่บ่พอนะครับ เพิ่นก็เลยเอาบ่ทันว่าง่ายซะเอาบ่ทันนะครับ นี่สิเป็น กำลังออกนะครับกำลังออกเลย โอ้เนาะอ่อนซ้อนเด้ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอีกหม้องหนึ่งนะครับพี่น้อง ครับผมเป็นยังไงนะครับพี่น้องครับที่ความรู้ได้จากอ้ายเพิ่นแล้วก็อยู่ในฟาร์มเห็ดนี่นะครับ ผมก็คิดว่าได้ความรู้บ่น้อยนะครับผมจังไดก็ ฝากพี่ฝากน้องนำนะครับเด้อผู้ใดสนใจก็เข้ามาเบิ่งฝากพี่ฝากน้องนำในการ รับชมก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง อ่าเพื่อรับการแจ้งเตือนนะครับในการทำคลิปต่อไปเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมจังไดมื้อนี้ผมก็ขออำลาพี่น้องเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ